สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกันเคาะหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวรอพี่เพื่อนเข้ามากันก่อนนะครับผม อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา อยู่สถานที่ใดเดี๋ยวรอ รับฟังพร้อมกัน แล้วดูไปพร้อมกันนะครับนะค่ำคืนนี้จะพบจะเจออะไรนะครับนะ ขอกำลังใจช่วยกันเคาะหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับนะ ไม่ น้องอาราดาไม่ขอเข้ากล้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมช่วยกันเข้ามาแล้วขอกำลังใจด้วยนะครับผมนะ บีมาแล้วนี่ไงบีอยู่นี่ไง
ตีห้าเต็มเลย
บีอยู่นี่ไง ห้องอะไรวะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรบ้างนะข้างใน สวัสดีครับแม่งเอ้ย
เสียงอะไรวะ
บีเสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนประตู
เสียงเหมือนประตูอะใช่ ตอนนี้ลมแปลกๆนะพี่ ลมแบบแรงๆนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะ ขอกำลังใจช่วยเคาะหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับผมนะ วันนี้พวกเรามากันเวลาเดิมเช่นเคยนะครับนะ มัดรวม ค่ำคืนนี้จะพบจะเจออะไรขอกำลังใจนะครับนะ แล้วลุยพร้อมกับพวกเรา พร้อมหรือยังบี
ไป
พร้อม
พร้อม
ไป เดี๋ยวก่อน
แม่งชื้นมาก
แป๊บหนึ่ง เขาถามว่าเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงเรียนจ้ะ
สถานที่มันเป็นโรงเรียนนะครับนะเป็นโรงเรียนร้างนะครับนะ
โรงเรียน โรงเรียน สร้างทับป่าช้า
สร้างทับพื้นที่ป่าช้านะครับผมนะ
ใช่
ไป
เฮ้ย
อะไร
มันเหมือนมีเสียงประตูใช่ปะวะ
ลองเข้าเดินไปดูทางเดินแม่งโคตรลำบากเลย
อาจจะเป็นลมก็ได้นะเพราะว่าลมแรงฝนมันเพิ่งตกไปอ่ะแม่งเสียวหัวจัดเลยอ่ะ
โอ้ย แป๊บนึงนะระวังงูนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
บี
ได้ยินอีกแล้วอย่าอยู่ตรงนี้นานสิ
ไปดิ
นี่กูจะโฉกหัวเอา
ไปดิ เข้าไปดิ รีบเข้าไปดิ ไป
วิญญาณ
วิญญาณ
วิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ที่นี่ออกเสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนอยู่ตรงประตูวะวะบี
เฮ้ย อะไรดำๆ
อะไรวะ ใครอะ
ผ้าเหรอ
ใครเอาผ้าไปห้อยวะ ใช่ป่ะบี
ผ้าอะไรอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปดูว่ะเห็นไหม
บี แปลกๆว่ะ
ไม่กล้าเข้าไปดูเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้น่าจะแบบเขาผ้าอะไรหรือเปล่า
ผ้าผ้าอะไรมาห้อยตอนนี้วะ ไม่มีนะ
วิญญาณ
ไป
นี่ที่ดินเป็นไหม
ออกยัง โห แต่งตัว เป็นอะไรกับผู้ใหญ่บ้านไหม
แหมว่ากูนะ ว่ากูนะ
เออ
แหมอุ๊ยเหี้ย
เฮ้ย
ยังไม่ดูว่ากูไม่ดูตัวเองเลย
บีเสียงอะไรวะ
แต่งตัว
เสียงอะไรวะบี
ถึงประตูหรือเปล่า ห้องนี้ป่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันมีอะไรห้อยตรงนี้นะ
เข้าไปดูดิ ใช่เหมือนมีผ้าไปดูดิใช่ผ้าปะวะ เฮ้ย บี
เหี้ยไม่มีตรงนี้
ทุกคนเมื่อกี้มันมีอะไรห้อยไม่ใช่เหรอวะ
ตรงนี้
เออ ตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้เลย
ดวงวิญญาณ ที่อยู่ที่นี่ออกมา
ถ้าว่าท่านเฮี้ยนจริงแรงจริงยังอยู่ออกมาให้รู้เห็นให้สัมผัสนะครับผม
ออกมาดิ
ออกมา
อยู่ไหน ไม่มีเสียงอุ้ย
เฮ้ย
ประตู
ประตู ลมเหรอวะ
ลงปะวะ
ใช่ลมเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม็ก
เฮ้ย บี
ใครอะ
เฮียไม่ใช่ลมแล้ว ไม่ใช่ลมแล้วบี
หัวเนี่ยแม็ก เฮ้ย
ไปดูดิเหมือนเดินมาทางเนี้ย
มันเดินเข้าไปปะวะ
เหมือนเดินมาทางเนี้ย
แป๊บนึง ใครอะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะขอกำลังใจกดขอหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับนะ ไปดูดิ
น่าแต่ใส่
ใช่มันถึงเดินมาทางนี้
เห็นดำๆอ่ะ
ทางนี้ไม่มีอะไร
ใครอ่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ วิญญาณสัมภเวสี ถ้าหากว่าท่านเฮี้ยนจริงแรงจริงออกมาปรากฏตัวพวกเรารู้พวกเราเห็น บีมเข้าไปในห้องดิ เข้าไปเลย
เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวบี
ไม่ได้ยินเสียง
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงมันเสียงผู้หญิงเลยว่ะ
ก็ได้ไง
ปิดก่อนปิดแม่งเลย
อุ้ย
ปิด
ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเฮ้ย
อะไร
บี
อะไร
กูเห็นมันมีหัวใครผ่านหน้าต่างไปอะ
ไหนอะไม่เห็นมีเลย ใครอะ แม่จริงออกมาเด็กออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ออกมา อย่าแวบแวบแวมแวมออกมาประจันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
มึงไปท้าเขาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มาแล้วน่ะ
ใครอะ
ว่าแบบแบมแบมเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบีกูไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
จ้าเอ๋ อะไร
เฮ้ย วิญญาณสัมภเวสี เสียง
เสียง
มึงไปดูตรงหน้าต่างนี้มันมีอะไรปะวะ
ออกมาเลยจ้า อยู่ไหน
บี มีเสียงไล่เหมือนออกไป
ออกไป ไม่ออก
ออกอะไรกูเพิ่งมามึงให้กูออกไปไหนเนี่ย
อุ้ย ไอ้แหนไอ้แหนอะไรอ่ะ
โอ้ยบี เฮียตัดหน้าไปเลยอ่ะ
ต้องออกไปดู หลบไปหลบมาไอ้ผี
ใจเย็นนะ
มึงแน่จริงมึงออกมาดิ มึงออกมาประจันกับกู ออกมา
ออกมาเลย
มึงแน่จริงมึงออกมาดิ
อย่าให้กูต้องแปลงร่างนะเว้ย ผีแม่ง เฮ้ย บี มึงออกไปดูดิกูเห็นมันเดินเข้าไปอะ
มาเปิดเข้าเปิดออกวะไอ้เหี้ย
ไปดิ
แป๊บนึง
กูเห็นเดินไปทางนู้นน่ะ
เหี้ยกูไม่กล้าไป
กูเห็นเดินไปทางนู้นไอ้เหี้ยประตูห้องน้ำปิดด้วย
กูกลัวห้องน้ำ กูกลัวห้องน้ำ
กูว่าห้องนั้นแน่
วู้
กูว่าห้องนั้นน่ะ
ฉี่เหรอ
กูเห็นเดินมาทางนี้
นี่ห้องไหนวะเนี่ยปิดสองห้องเลย
เฮ้ยแม่งปิดสองห้องเลยว่ะ ขวา ทำไมเสียงมาจากข้าง
เสียงอะไร หืม
บี
เสียงอะไรอะ
บี บี บี
อะไร
กูเห็นตรงหน้าต่างอะ
ไหนล่ะ อะไรอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราก็เพิ่งเดินออกมาไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ย เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ
หน้าต่าง
ออกมาดิ
มันต้องมีอะไรข้างในแน่ๆ กูว่ามันต้องมีอะไรข้างในแน่ๆ บีมึงวิ่งเข้าไปดูดิข้างในมีอะไรปะวะ
อะไร
มึงเข้าไปดูดิข้างในมีอะไรเปล่า
โอ้โหให้กูเข้าไปดู ไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
แม่งมาหน้ากูเลย
อะไร
กูไม่รู้อะไร
คืออะไรเมื่อกี้
ผี
ผีอะไร
กูแม่งนี่จะจุกไปแล้วนั่นน่ะ
ไหนอะ ไม่มีเลยนี่
กูเห็นจริงๆนะเว้ย
ไหนล่ะ
พี่เพื่อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านหนึ่งพันสองร้อยท่านเห็น
มึงออกมาเองมึงแน่จริงมึงออกมาไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ ยพี่เหี้ยชัดขนาดนี้ ข้างหลังมึงอะ
ไม่มี
โอ้โหทำไมต้องให้กูเห็นด้วยวะ
โอ้มันไม่ไม่แน่จริงผี ออกมาออกมา
ท้าออกมาท้าทายหน่อย เอ้ย บี รู้สึกว่าสะท้อนกลับว่ะ
อะไรร้อนแบบ
มึงเมื่อกี้มึงเคาะใช่ไหม
เออ
เนี่ย สัตว์หรือว่าไม้ลั่นวะ
มึงไม่เห็นเลยเหรอ
เห็นอะไร
ไอ้เหี้ยตาฝาดเนื้อกู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลือกวิ่งไปได้ด้วยลื่นที่แบบ
เนี่ยกูจะหัวจะแตกไหมเนี่ย
เดี๋ยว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  ใครอ่ะ
มึงถามเขาดิว่าเขาใครอ่ะ
มึงใครอ่ะ
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยใคร อุ้ย
เฮ้ย
ไล่ไล่จังเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงอ่ะออกไป
เออ
มึงอ่ะออกไป
เฮ้ย
ไม่ไต่อยู่ข้างบนนี่นะ
เฮียถึงหลุมฟ้าวะ
เออไม่อยู่ข้างบน
ไต่ได้ด้วยเหรอวะ ไอ้สัตว์มันเป็นอควาแมนเหรอวะเนี่ย เข้าไปอยู่ในห้องเลยกูว่าแม่งอยู่ในห้องอ่ะ กูว่าแม่งอยู่ในห้อง
ขนลุกเลยเนี่ย
เฮ้ยกูขนลุกจริงว่ะ
กูกลัว ขนลุกเลย
สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะขอกำลังใจเพื่อนๆขอหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับนะ
ออกมาดิ
ออกมา วิญญาณสัมภเวสี อย่าให้กูแปลงร่างนะเว้ย
อยากเห็นอะแปลงร่างเลย
ให้กูแปลงร่างเหรอเฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะบี
ใครอะ
บี เฮีย
ไปมึงมึงไปเลยมึงไปมึงไปเลยเออมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
เดินไปแล้วอ่ะ ฮะให้กูไปเหรอ ให้คนอย่างกูไปเนี่ยนะ
เออไปเลยไปเลย
แต่แล้วเมื่อวานดูเมื่อคืนดูหนังวัยหนุ่มมาด้วยเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูแต่งชุดเด็อะไรวะ ไปเลยมึงไปเลยไปจันหน้ากับมันมึงจันหน้ากับมันจัดการจัดการมึงจันหน้ากับมัน
เดี๋ยวกูเอง
อุ้ย
อยากซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวสู้ลิง
เออเอาดิ
และมึงจะสลิงแตก
เออ
และไม่งั้นมึงจะสะง่องนะกูจะบอกไว้ก่อน มึงรู้ไหมว่ากูใครเนี่ย นี่กูไวอก
อุ้ยเหี้ย
พี่
อะไร
เสียงอยู่ข้างในอ่ะ
ก็ใช่ไง มีเสียงมีเสียง
เสียงอะ
ได้ยิน ได้ยินได้ยินได้ยิน
อย่านะเว้ย กูอ่ะยี่สิบกว่าปี
เออ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหัวใจส้มค่ะขอบคุณค่ะ
มันไปไหนวะ บีมันไปไหนวะ
ไม่รู้
กูได้ยินได้ยินเสียงว่าอยู่ในห้องเนี้ย
ออกไปดิ
ออกมาทักทายกันหน่อย ชั่วแม่งเลยอ่ะ เหล่า
ทำอะไร
เหล่าแป้ง เอ้า
ทำอะไร
เหล่าแป้ง
เหล่าทำไมอะ
แทงแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็น
ตายรอบสองไปเลยสัส
ใจเย็น ออกมาสิ
มึงออกมา บี
อะไร ผ้า
ผ้าเหี้ยอะไรอ่ะ
เขาแขวนผ้าไว้
ใครแขวน
โอ
โอ้ย้สัตว์ว่าไม่ใช่ผ้าแล้ว
ยไอ้เหี้ ยไอ้เหี้ย
มึงไปไหนวะ
จ้วง จ้วงจ้วงแม่ง
กูช่วยเลยนะ
โห อยู่ไหน ฟังฟัง ผีบอกว่าเก่งแต่ปากอ่าเอาดิเอาดิเขาบอกผีผีบอกผีบอกว่าเก่งแต่ปาก
อะไรนะครับ เก่งแต่ปาก
ได้
แปรงฟันหน่อยไหมพี่
เอา
เดี๋ยวผมรับให้ เมื่อวานเพิ่ง อะไรวะ
เปล่าได้ยินเสียง เฉยๆ ตกใจ
นี่มันมีเสียง มันอยู่บนหัวเราอะ ใครอะอย่าบอกนะว่ามึงถ่ายผนังอะ นี่มึงจะสุดยอดเกินไปแล้วนะ ว่า
เฮ้ย
อะไร
ใครเดินไปเมื่อกี้
ใครเดิน
มีคนเดินไปเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยขนลุก
ไป
โอ้ โหใจเย็นใจเย็น
เข้าใจไหมครับ ช่วยด้วย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน โอ้เอ้ย ไอ้สัส อุ้ยสัญญาณสัญญาณ
อย่านะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นอย่าจ้วงนะ
กูจ้วงเลยนะ
เฮ้ย สามทุ่มไลฟ์เพจค่ะทุกคนเขาถามเขาถามเฉยๆมีเสียงมึงแน่จริงมึงก็ออกมาดิ
ไอ้บี
มึงอย่าว่าบ้าแบมแบมดิ
แน่จริงมึงออกมา
มึงออกมาเลย กูอยากเจอผี
เสียเสียงน่ากลัวมากเลยอะบี
นอนลง อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
มึงไม่ได้ยินเหรอ ออกไปอะ
ไม่รู้
ออกไปไหนอะ เฮ้ยกูก็เพิ่งมานะกูไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ เออ
มึงใครเนี่ย
เหี้ย
ก่อน
เฮ้ยเสียงในห้อง เสียงในห้องเลยไปดูดิ
เฮ้ย มึงเข้าไปแล้วเหรอ ลง
ลงเปล่าแป๊บนึง
กูเจอลงอีกแล้ว
ไม่มีอะไร ลงเปล่า
ลง ต้องใช้คาถาอะไร มึงถึงจะออกมาจังๆวะ
ไม่รู้
ออกมาให้กูเจอหน่อยดิวะ
ไม่มีคนจรทุกคนไม่มีคนจร
มันร้อนๆแปลกๆวะ มึงได้กลิ่นอะไรปะ
ได้กลิ่น เอออันนั้นวัยหนุ่มอันนี้วัยหนี
ไวอ้วน
อุ้ย
เฮ้ย พี่
เสียงอะไร
กูได้ยินเสียงอะ
ไม่มีอะไรลงเปล่า
เมื่อกี้ดูแล้วไม่มีเว้ย
ลงเปล่า
ไปดูดิ
มึงไปดู
เมื่อกี้กูดูแล้วเว้ย โอ้ย
แหนกแหนกแหนกเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติตั้งสติ
มีใครนอนอยู่ไปดูดิ เฮ้ยเดี๋ยววะ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นมันมีใครนอนอยู่
เออ
ตัว
มึงออกเฮ้ยจ้วงมันมันอาจจะมันอาจจะพรางตาเราอยู่เฮ้ย
ดูเบียร์มากรู้ไป
เสียงเลย
เฮ้ยเหี้ย อะไร อะไร มึงเป็นอะไรดี
แป๊บหนึ่งกูสอนอีกรอบนึง โอ้
ไอ้สัตว์รอกูด้วย พี่รอกูด้วยพี่รอกูด้วย
ไอ้เหี้ยแหนกไอ้สัส
ไอ้สัตว์ไม่มีเวลาหรอแม่งไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยแหนกไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่ได้ช่วงเลย
ใครอะ
มึงถามกูแล้วกูไปถามใครอ่ะไอ้เหี้ย
ใคร ใครหนึ่งพันแปดร้อยท่านคน มึงออกมาดิอีผีอี
พี่
อีอีเมียพันโลงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
หน้าประตู
แมงดาแมงดาแมงดา
เหมือนไล่เราอะ
เออ หึ มึงแน่จริงเดินออกมาดิ
แน่จริงมึงออกมา
ออกมาดิออกมาดิ
กูจะจ้วงแม่งตรงนี้เลย
ออกมาสิ
เมื่อคืนกูดูหนังมาด้วย แม่
เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยแม่งไม่แน่จริงเว้ย
พี่
ไอ้เหี้ยไม่แน่จริงเฮ้ยแม่งเข้าไปในห้อง
พี่ พี่มันเดินเข้าไปแล้วอะ
มันเข้าไปในโรง เข้าไปห้องโรง มันเข้าไปในห้องโรง
ตามตามไปเลย
ไปไปห้องโรงห้องโรง อุ้ยเหี้ยยุงกัดมือ อะไร อะไรอ่ะ โอ้ยยุงกัด
ทำไมไม่ใช้กอยสิบห้า
อุ้ย เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มีเสียง มีเสียง ไปไปไปอุ้ย
แผ่นดินไหวเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เสียงอะไรไม่รู้
ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand
นะ
มึงอยู่ในนั้นใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ไป
มึงจะลุกดีๆหรือไม่ มึงรู้ไหมว่ากูใครเนี่ย นี่ก็คือกูดูหนังมาเว้ย มึงอย่านะเว้ยกูรู้ไปช่วงมัน อ้าว ไม่มีว่ะ
ไม่มี ก็บอกแล้วไม่มี สัญญาณไม่ดีเหรอ
ปลุกวิญญาณ เรียกแม่ออกมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะหยิบไปใช้กูก่อนหยิบไปใช้กูก่อน
บัง อันนั้นบัง กระตุกเหรอ
อะไรกระตุก
สัญญาณมันแดงเมื่อกี้
ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง เดี๋ยวเราจะ ทำการอัญเชิญดวงวิญญาณ ให้สิงอยู่ในโลงใบนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า จะลองทำดูมีคาถาอยู่
เออ
โอมนะจังนังโอมปลุกปลุกลุกลุกกูจะปลุกผีตายโหงและตายหาผีเจ้าคุณเจ้าท่าผีป่าผีตำรวจพนาลงผีทุกทุกตนทุกสิ่งทุกสิ่งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ถ้าหากว่านะปากไปเลยพูดไม่ชัดเลยถ้าหากว่าท่านเฮี้ยนจริงแรงจริงออกให้กูรู้กูเห็นกูสัมผัส มึงจงมา
โอ้
และกูจะเหลาหรอก
ไอ้แน็ก ไอ้แน็กข้างหลัง มึงหันข้างหลังหันหลัง
จะบอกแล้วว่า
โอ้ข้างหลัง
ข้างหลังกูเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่
มันมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย มันมาตอนไหนวะ ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มันอยู่ตอนไหนไม่บอกกูอ่ะ
มันจะบีบคอมาอยู่แล้วเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
เริ่มแรงขึ้นแล้วเว้ย
มาแล้ว มึงขำอะไรกันเนี่ยมันน่ากลัวจะตายขำอะไรกันวะ
แม่ง แม่งไม่ให้เกียรติแฟนกูเลยสัตว์
ขำอะไร
พี่นี่รายการผีนะเว้ย
โอ้ยเหงื่อแตกหมดเลย
ผมอยากให้มันน่ากลัวพี่ขำอะไรกัน
ขำอะไร
กูไปดูหนังมาเมื่อคืน
ถ้าเป็นจริง
ไอดอลกูเลย
เออวิ
เหมือนจะออกมารอ เหมือนจะออกมารอบี
มึงวิ่งเข้าไปเต็มเลยวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป อุ้ยประจันหน้าอะไรสัตว์ไปละ กูไปแล้ว แน็ก ไอ้แน็ก
โอ้ my god
ไปไปมึงยังไม่ไปอีกมึงยังไม่หลบไอ้เหี้ย
เกิดมาไม่เคยผมเคยเห็น
ไอ้เหี้ยประจันหน้าเลยแน็ก แน็กไปเฮ้ยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น ประจันหน้าเลยไปไป
อยู่ตรงหน้าเราตา
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยขับด้วยกูไปก่อน
ถอยตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลัก ออกไปตั้งหลักก่อน
ไอ้สัสแม่งขำ
ตั้งหลัก กี่โมงแล้วเนี่ย
เขาสามทุ่มหัวแล้ว เปิดเพลงเปิด
ไปแอปฟ้าดีกว่า
เปิดเพลง
ไปบ้านฟ้าดีกว่า ไปบ้านฟ้าดีกว่าทุกคน พี่เพื่อนนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับนะเคลื่อนย้ายไปที่บ้านฟ้าของพวกเรานะครับนะตอนนี้บ้านฟ้าเปิดแล้วนะครับนะ ไปที่บ้านฟ้ามัดมัดรวมนะครับผมมัดรวมนะเปิดแล้วนะครับนะไปรีบตามมาพี่ มารับชมกันต่อนะครับนะมารับชมกันต่อพี่ เข้ามารับชมกันต่อนะเคลื่อนย้ายมาทุกท่านนะครับผมนะเรารอนะครับผมนะเรารอทุกคนเลยนะครับนะเคลื่อนย้ายมานะครับนะ ใครมาจากตอตอรายงานตัวเราด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไวโอ่งสองห้าหกแปดนะครับผมนะ เมื่อคืนดูหนังมาพี่ ต้องทำใจ พี่อย่าเครียดนะครับนะพี่ดูพวกผมดูพวกความบันเทิงเท่านั้นพี่ไม่ต้องเครียด เอาเวลาว่างของพี่มาดูพวกผมขอบคุณมากๆครับผม และยังไงอย่าลืมตามมานะครับนะที่มัดรวมตอนนี้เปิดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับผมนะไปเจอกันที่มัดรวมนะครับนะเคลื่อนย้ายก่อนนะพี่นะผมรอพี่นะ
ย้ายไปทุกคนย้ายไป
ย้ายมาพี่ย้ายมาเปิดแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่เราขึ้นไว้ให้อยู่ด้านหน้านะครับนะเห็นไหมที่บ้านฟ้ามัดรวมนะครับผมนะเคลื่อนย้ายมานะพี่นะ มาแล้วรายงานตัวให้พวกเราด้วยนะครับนะเฮ้ย มันขึ้นอีกแล้วว่ะ การเชื่อมต่อล่าช้า
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรทุกคนย้ายมา
อ่ะทุกคนย้ายมานะเดี๋ยวเรารอนะครับผมนะเคลื่อนย้ายมานะครับนะเคลื่อนมาให้หมดนะครับผมนะจะได้รับชมกันพร้อมกันค่ำคืนนี้จะพบจะเจออะไรไปเจอกันไปขออนุญาตลงนะครับนะไปเจอกันที่มัดรวม
คนย้ายไปนะมัดรวมนะคะ
บ้านฟ้ามัดรวมของพวกเราตามมาพี่
บ้านฟ้า ตามไปตามไป
แล้วเจอกันไวโอ่ง